สิบสองถึงสิบสี่ เมษายนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประเทศไทยตอนบนต้องระวังพายุฤดูร้อนค่ะ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ซึมลงมาปกคลุมบริเวณภาคอีสานและทะเลจีนใต้ ทีนี้พอมาเจอกับอากาศร้อนๆในบ้านเรา ก็จะทำให้เกิดเป็นพายุฤดูร้อนขึ้นนะคะ ต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง อาจจะมีลูกเห็บตกและฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ค่ะโดยจะต้องเริ่มระวังนะคะในช่วงเย็นของวันที่ สิบสอง เมษายน ภาคอีสานจะได้รับผลกระทบก่อน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในทุกจังหวัดของทางภาคอีสานนะคะ รวมถึงทางภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางด้วยค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักๆ จะเป็นทางภาคเหนือ แล้วก็ทางด้านตะวันตกของประเทศไทย รวมถึงภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ หลังจากนั้น สิบสี่ เมษายน พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะ จะเหลือแค่แม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และกรุงเทพ ยังไงสงกรานต์นี้